สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะวันนี้นะคะ ในหัวข้อทศนิยมเราจะเรียนเรื่องการหารทศนิยมด้วยทศนิยมค่ะ วิธีการหารทศนิยมด้วยทศนิยมนะคะ หลักการง่ายๆในการจำคือ หาจำนวนมาคูณทศนิยมนั้นนะคะ ให้อยู่ในรูปของจำนวนนับค่ะ ทั้งตัวตั้งและตัวหารเลยนะคะ แล้วนักเรียนก็หารตามการหารจำนวนนับตามปกติเลยค่ะ มาดูนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง 2.28 หารด้วย 0.3 ขั้นตอนที่ 1 ของเราคือหาตัวมาคูณนะคะ หาจำนวนมาคูณให้อยู่ในรูปของจำนวนนับ นักเรียนจะเห็นว่า 2.28 นะคะ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง 0.3 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราจะยึดตามทศนิยมตำแหน่งที่มากกว่านะคะ ก็คือ 2.28 เนี่ยมีทศนิยม 2 ตำแหน่ง แต่ 0.3 มีตำแหน่งเดียว ดังนั้นเราจะต้องคูณให้ทศนิยม 2 ตำแหน่งนั้น กลายเป็นจำนวนนับค่ะ จะได้ว่า 2.28 คูณด้วย 100 แล้วหารด้วยในวงเล็บนะคะ 0.3 คูณด้วย 100 นักเรียนจะเห็นว่า 2.28 คูณด้วย 100 จะมีค่าเท่ากับ 2 2 8 แล้วก็มี 0 เพิ่ม 2 ตัว เมื่อมี 0 เพิ่ม 2 ตัว ทศนิยม 2 ตำแหน่งที่มีเราก็จะเติมข้างหน้าเลข 0 0 ข้างหลังก็สามารถตัดทิ้งได้เลย แล้วทีนี้มาดู 0.3 คูณด้วย 100 ก็เพิ่มเลข 0 เข้ามา 2 ตัว แต่ 0.3 มีทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียวค่ะ เมื่อเราใส่จุดข้างหน้า 0 ตัดทิ้งจะได้ว่า 228 หารด้วย 30 ค่ะ เราก็ไปหารตามปกติเลย คือ 228 ตั้งหารด้วย 3 นักเรียนค่ะพิจารณาว่า 30 อ่ะ 2 จำนวนแรกคือ 22 ไม่สามารถหารได้นะคะ เราก็จึงต้องดูเป็น 3 ตำแหน่งนะคะ ก็คือ 228 เลย 30 คูณด้วยจำนวนไหนนะคะ ถึงจะได้ 228 ก็คือคูณด้วย 7 30 คูณด้วย 7 มีค่าเท่ากับ 210 นะคะ ทีนี้เราก็นำ 228 ลบด้วย 210 เมื่อลบกันแล้วจะเหลือ 18 นักเรียนจะเห็นว่า 18 ผลลัพธ์ยังไม่เป็น0นะคะ เราก็จะใส่จุดทศนิยมข้างหลังเลข 7 แล้วเติม 0 ข้างหลังเลข 18 จาก 18 กลายเป็น 180 ค่ะ เมื่อเราได้ 180 แล้วเราก็มาดูว่า 30 คูณอะไรถึงจะได้ 180 นะคะ ก็คือคูณด้วย 6 จะได้ว่า180ลบด้วย180นะคะ ผลลัพธ์กลายเป็น0ทีนี้เราก็นำผลหารข้างบนนะคะคือ 7.6 เนี่ยมาตอบ 7.6 ค่ะ ต่อไปนะคะข้อต่อไป ตัวอย่างข้อต่อไป 1.625 หารด้วย 0.5 นักเรียนจะเห็นว่า 1.625 นะคะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง มีทศนิยม 3 ตำแหน่ง ส่วน 0.5 มีทศนิยม 1 ตำแหน่ง แต่เรายึด ตัวตั้งไว้นะคะ เพราะว่ามันมีทศนิยม 3 ตำแหน่ง ดังนั้นเมื่อมี 3 ตำแหน่ง เราก็จะใช้ 1,000 เข้ามาคูณนะคะ ข้อที่แล้ว 2 ตำแหน่งใช้ 100 ข้อนี้ใช้ 1,000 นะคะ จะได้ว่า 1.625 คูณด้วย 1,000 และ 0.5 คูณด้วย 1,000 6 2 5 1,000 มี 0 อยู่ 3 ตัว เราก็ใส่ 0 1 2 3 1.625 เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เราก็ใส่นับจากข้างหลังนะคะ ตำแหน่งที่ 1 2 แล้วก็ 3 จะเหลือแค่ 1,625 ส่วน 0.5 คูณ 1,000 ก็เติม 0 เข้าไป 3 จำนวน จะได้ว่า 0.5 มีทศนิยม 1 ตำแหน่งใส่จุดตรงนี้ แค่ตำแหน่งเดียว ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เหลือ 500 นักเรียนก็จะได้ว่า 1,625 หารด้วย 500 ค่ะ ทีนี้เราไปหารกันเลยค่ะ 500 เป็นเลข 3 หลัก ดังนั้นเราดูที่ 3 หลักแรก 3 หลักแรกของเราคือ 162 ซึ่งไม่สามารถหารได้นะคะ เราจึงเลื่อนเป็น 4 หลัก เป็น 1,625 500 คูณอะไรถึงจะได้ 1,625 ไม่มีนะคะ เราจึงใช้จำนวนที่ใกล้เคียงคือ 500 คูณ 3 เท่ากับ 1,500 เมื่อลบกันแล้ว ผลลัพธ์ที่เหลือคือ 125 ทีนี้เมื่อผลลัพธ์ยังไม่เป็น 0 เราก็ต้องหารต่อไปโดยการใส่จุดทศนิยมข้างหลังเลข 3 นะคะ ใส่จุดทศนิยมข้างหลังเลข 3 ตรงนี้ แล้วเติม 0 ข้างหลังเลข 1,250 เราก็มาพิจารณาค่ะว่า 500 คูณอะไรถึงจะได้ 1,250 ซึ่งไม่มีนะคะ มีใกล้เคียงคือ 500 คูณ 2 มีค่าเท่ากับ 1,000 เมื่อได้ 1,000 ลบกันนะคะ จะเหลือ 250 ผลลัพธ์ยังไม่เป็น0ทีนี้เราต้องทำยังไงต่อ เราก็เติม0ข้างหลังเลข 250 ไม่ต้องใส่จุดทศนิยมนะคะ เพราะว่าเรามีจุดทศนิยมอยู่แล้วระหว่างเลข 3 กับเลข 2 ดังนั้นเราจะไม่ใส่จุดทศนิยมเพิ่ม แต่เราจะเติมเลข 0 เข้ามาข้างหลังเลย จะได้ว่า 500 คูณ 5 นะคะ มีค่าเท่ากับ 2,500 ลบกันนะคะ เหลือ 0 เมื่อผลลัพธ์เราเป็น 0 แล้ว แปลว่าเราหารลงตัวแล้วนะคะ เราก็มาตอบเลย ตอบ 3.25 นักเรียนคะการหารทศนิยม หลักการแรกคือหาจำนวนมาคูณให้อยู่ในรูปของจำนวนนับ แล้วก็หารจำนวนนับนะคะ นักเรียนลองศึกษาและพิจารณาเพิ่มเติมนะคะ